ค่ะคุณผู้ชมคะและเวทีสำคัญนะคะของการพูดคุยระหว่างไทยกัมพูชานะคะกับการประชุม GBC วาระพิเศษไทยกัมพูชาค่ะก้าวสำคัญสู่ความมั่นคงชายแดนและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนั่นเองค่ะซึ่งมีการจัดการประชุมคณะเลขานุการคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC ค่ะจัดขึ้นที่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชานะคะตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาค่ะโดยวาระการประชุมในครั้งนี้ถือเป็นอีกเวทีสำคัญของทั้งสองฝ่ายนะคะที่มุ่งมั่นร่วมกันในการสร้างบรรยากาศแห่งความร่วมมือเสริมสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็หาทางออกร่วมกันในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงชายแดนความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขโดยจุดมุ่งหมายหลักนะคะก็คือเป็นการหารือการวางรากฐานความเข้าใจร่วมกันลดความตรึงเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นและกำหนดแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนเพื่อรักษาอธิปไตยที่เป็นประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศนั่นเองค่ะ